ยินดีต้อนรับเข้าสู่ThaiAutos วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ นั่นคือ BYD Dolphin รถยนต์พลังงานไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองอย่างแท้จริง BYD Dolphin เป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของค่าย BYD ที่กำลังสร้างชื่อในตลาดรถยนต์ทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และราคาที่จับต้องได้ทำให้รถคันนี้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่ต้องการเข้าสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ BYD Dolphin โดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ตัวถังออกแบบตามแนวคิด Ocean Aesthetic ให้ความรู้สึกอ่อนโยนแต่แฝงความสปอร์ต ไฟหน้าแบบ LED ทรงเรียวยาวพร้อมไฟ DRL ที่ให้ความสว่างชัดเจนลุคของรถดูหรูหราแต่ยังคงความเป็นมิตรในสไตล์คอมแพค ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin ออกแบบอย่างมีเอกลักษณ์และล้ำสมัย แผงคอนโซลกลางดีไซน์โอบล้อมผู้ขับ เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพดีให้ความรู้สึกนุ่มนั่งสบาย หน้าจอทัชสกรีนขนาด 12.8 นิ้วหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ทุกสถานการณ์ ด้านสมรรถนะของ BYD Dolphin ในประเทศไทยมีให้เลือกหลายรุ่นเริ่มจากกลุ่ม Standard Range ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 95 แรงม้าแรงบิด 180 นิวตันเมตร และแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ 410 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนรุ่น Extended Range มาพร้อมมอเตอร์กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 310 นิวตันเมตร ระยะทางวิ่งไกลถึง 490 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งถือว่ามากเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ระบบขับเคลื่อนของ BYD Dolphin ใช้เทคโนโลยี e-Platform 3.0 ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ BYD พัฒนาขึ้นเองเพื่อรองรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทำให้รถมีการกระจายน้ำหนักที่สมดุล มีเสถียรภาพสูงและขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัย BYD Dolphin มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน 360 องศารวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในทุกการเดินทาง ในส่วนของระบบชาร์จ BYD Dolphin รองรับการชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 30% ถึง 80%ได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น ส่วนการชาร์จแบบ AC ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมง ซึ่งสะดวกสำหรับการชาร์จในบ้านหรือที่ทำงาน สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย BYD Dolphin เริ่มต้นประมาณ 699,999 บาทสำหรับรุ่น Standard Range และรุ่น Extended Range ราคาประมาณ 159,999 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้ ภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลไทยในด้านรถยนต์ไฟฟ้า ทำให้ BYD Dolphin กลายเป็นรถที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับคนไทยที่ต้องการเริ่มต้นกับรถ EV นอกจากนี้ BYD ยังขึ้นชื่อในด้านแบตเตอรี่ที่มีความปลอดภัยสูง โดยเฉพาะเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Blade Battery ที่มีความทนทานต่อความร้อนและแรงกระแทกมากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานในระยะยาว สำหรับการขับขี่จริง BYD Dolphin ให้ความรู้สึกนุ่มนวลเงียบ และมีแรงบิดที่ตอบสนองรวดเร็วทันใจ เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว อีกทั้งระบบกันสะเทือนยังปรับจูนมาอย่างสมดุล ให้การควบคุมดีแม้ในความเร็วสูง และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco และ Sport เพื่อปรับตามสไตล์การขับของแต่ละคน สรุปได้ว่า BYD Dolphin เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและราคาที่เข้าถึงได้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าสู่ยุครถยนต์พลังงานสะอาดอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ThaiAutos เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข่าวสารยานยนต์ในประเทศไทย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ